เรื่องดังต่อไปนี้ไม่ใช่พิธาทำไม่ได้นะ ใครก็เลียนแบบไม่ได้
จริงเหรอ
ถ้าไม่ใช่พิธา
อืม
หมาแก่ก็อยากจะเลียนแบบเพื่อจะมีวาสนาที่เป็นนายกกับเขาบ้าง
ตื่นตื่นตื่นโปรดตื่น
ถ้า จะไปสู่ตำแหน่งนายกต้องทำได้อย่างที่พิธาทำนะ
โปรดตื่นค่ะคุณดนัยคะอ่ะ
อ่ะ เมื่อวาน คนทั้งประเทศได้เห็นภาพของพิธาถอดสูท แล้วก็เดินฝ่าละอองฝนออกจากตัวอาคารรัฐสภา
ไปไหน
เดินไปหาด้อมส้ม
อืม
ที่มาให้กำลังใจแถวๆด้านหน้า
ใช่ค่ะอาคารรัฐสภามาให้กำลังใจพรรคก้าวไกล
รัฐสภา ไปดู action นั้นก่อนเลยเชิญ ดูนะ ดูนะ
อืม อ่ะถอดสูทละ อืม
อ่าเริ่มแล้วนะ อืมชิ้นที่สองถอดเลยชิ้นที่สอง
ถอดอะไรอ่ะ
นึกไทย นึกไทย อ่ะนึกไทยอืม อ่ะนึกไทยด้วย นึกไทยด้วย
อืม
สูตรไม่พอนึกไทยด้วย มันจะได้เนียนตานิดนึง
พับแขนเสื้อนิดนึง
อ่ะพับแขนเสื้อด้วย
อ่านี้มันจะได้ดูลำลองไง
แหมมันจะได้เนียนตา จะเดินไปคุยกับชาวบ้านเนี่ยมันต้องอย่างนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไทยก็ได้ไทยก็ได้
นะโอเคอ่ะโบกมือนิดนึงอ่ะยิ้มอีกนิดนึงอ่ะ
แต่เอฟ ซี เขาเยอะอะ
ไม่ได้ว่าอะไร
ไปไหนก็มีแต่คนอยากถ่ายรูปกับคุณพิธาช่วงเนี้ย
ไม่ได้ว่าอะไรเอ้าเอ้าเอ้าเน็กไทยังไม่ได้รูดออกเลย อ่าโอเคพอละพอละพอละ
นี่บิ้วเยอะกว่าคุณพิธาอีกนะเนี่ย <laughs> บิ้วเยอะกว่าคุณพิธาอีกอะ อินนะเนี่ย
ผมจะชมว่าแกเก่ง ไม่ใช่แกทำไม่ได้อย่างนี้หรอก
อืม
เดินออกจากอาคารรัฐสภา ชิ้นที่หนึ่งถอดสูท อย่างที่สองพับแขนเสื้อ
อืม
อย่างที่สาม รูดไทออก
อืม
อย่างที่สี่ ถ้าถ้าถ้าถอดรองเท้าแล้วเดินเท้าเปล่าไปนั่งคุยกับด้อมส้มโอ้โห
เยอะไปเยอะไป
เยอะไปใช่ไหม
อืมเยอะไป
เอาแค่นี้พอใช่ไหม
พอประมาณละพอประมาณละ
ไปดูคลิปที่เยอะไปหรือไม่ไปดูคลิปที่สองไปดูคลิปที่สอง
อืม เอาไปดู
ไปดูคลิปที่สองฮะปล่อยเสียงเลยนะฮะปล่อยเสียงเลยนะ
ไม่ได้ท้าทาย
ด้วยความเคารพ
เอฟ ซี เนอะ
ครั้งแรกเราก็วิเคราะห์กันว่าด้อมส้ม จะเด็กๆนะ จะวัยรุ่นนะแต่เมื่อสักครู่เห็นชัดเลย
ไงล่ะ อ่า
แม่ยกอายุเกินห้าสิบทั้งนั้น
โอ้ตอนนี้มีทุกเจนล่ะดูแล้วแฟนกับคุณพิธาเนี่ยอืม
ยิ่งกว่ามิตรชัย <coughs> ยิ่งกว่าเอมิตรชัยอีกนะเนี่ย
เออตอนนี้มีทุกเจนแล้วบอกได้เลยมีทุกเจนอยู่ที่ไปวงไหน
โอเค มีทุกเจนมีทุกเจนมีทุกเจน ขนาดขนาดล้มสสเขต ตัวแข็งๆของพรรคเพื่อไทยได้แสดงว่าเรตติ้งมันกระจายกลุ่ม
กทมคือตัวชี้วัดเลยเนี่ยกวาดมาหมดอะ
ต่างจังหวัดด้วยต่างจังหวัด
ต่างจังหวัดหลายจังหวัดใหญ่ๆเลยอะใช่
ผมจะวัดสสเขตและผมจะวัดจะวัดจากต่างจังหวัด สามารถล้มสสเขตตัวแข็งของเพื่อไทยได้
ใช่ที่เป็นหลักมาอย่างเหนียวแน่น
สสเขตเชียงใหม่
เออเขตสามกำแพงใช่ไหม อืม
ชนะเกินครึ่งจังหวัด
ถูก
ถูกไหม
หลายจังหวัดด้วยนะคะกวาดไปยกจังหวัดเลยนะคะสะท้อน
ถูกไหมถูกไหม ด้อมส้มเรียกท่านนายกและถึงเวลาไม่ได้เป็นนายกจะเกิดอะไรขึ้นกับสังคมไทยเนี่ยผมยังนึก
รักมากจะผิดหวังมากนะสิ
ผมยังนึกภาพไม่ออก
รักมากจะผิดหวังมากนะสิ
ผม ผมชักสังหรณ์นะ
ว่า
มีอยู่แค่คนเดียวเท่านั้นเองที่จะทำให้ คุณพิธาเป็นท่านนายกสมบูรณ์แบบ
ใคร
พี่เน
<laughs> ภูมิใจไทยมารวมว่างั้นเถอะเอาง่ายๆตรงๆเอามารวมให้เกินสามเจ็ดหก
ครับ อย่าไปหวังสวเอาเจ็ดสิบเอ็ดภูมิใจไทยมาบวกจบ
อืม อืม
<laughs> อ้าว ไปดูอีกคลิปหนึ่ง ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้แต่เล่นเยอะก็แล้วกัน
อ่า
ดูอีกหนึ่งคลิปของพิธาเชิญ
ทำไมห้องนี้ไม่ให้เปิดเข้าอ่ะ เอางี้เอางี้ ทุกท่านครับขอรายรายงานเจ้านายก่อน นะวันนี้ฝ่ายประชาธิปไตยของเรานะครับตั้งประธานสภาของฝ่ายประชาธิปไตยได้ได้รองคนที่หนึ่งแล้วก็ได้รองคนที่สองนะครับผลการเลือกตั้งออกมาไปได้ด้วยดีแสดงถึงเอกภาพนะครับออกมาสามหนึ่งสองเป๊ะทั้งทั้งที่มีคนที่จะต้องเป็นเป็นอ่าต้องมีคนเป็นประธานสภาข้างบนนะครับของผมเนี่ยโดนยุติไปหนึ่งคนแล้วก็มีสมาชิกไม่ได้มาอีกหนึ่งคนบัตรเสียอีกสองใบเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆมันมีอีกห้าเสียงที่มากกว่าสามหนึ่งสองด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเอกภาพที่ดีของของพรรคจัดตั้งรัฐบาลที่เราจะต้องประคับประคองต่อไปได้แล้วในเมื่อเราได้เราได้ประธานแล้วนะครับได้รองประธานคนที่หนึ่งก็คือของผมอ๋องปฏิพัฒน์อันแรกที่เขาจะต้องทำ และที่เขาพูดชัดเจน ว่าสภาแห่งนี้ต้องเป็นของประชาชน อันแรกที่เขาต้องทำก็คือครั้งหน้าถ้าเรามาประชาชนต้องมายืนตากฝนแบบนี้นะครับห้องพวกนี้ท่านต้องเข้าไปนั่งได้นะครับหาพื้นที่ให้เหมือนให้เหมือนรัฐสภาสากลที่มีการต้อนรับประชาชนนะครับมันเป็นสถานที่ของผู้แทนราษฎรราษฎรที่เลือกและงบประมาณงบประมาณที่สร้างก็เป็นภาษีของพวกท่านเพราะฉะนั้นท่านไม่ควรที่จะมายืนตากฝนแบบนี้หรือมานั่งอย่างนี้ควรจะต้องเปิดห้องให้ได้อันนี้เนี่ยเป็นภารกิจแรกๆนะครับที่ผมเชื่อเชื่อว่าประธานรัฐสภาของ ฝ่ายประชาธิปไตยและรองทั้งสองคนนะครับ
โอเค
รายงานเจ้านายก่อนเลยอืมประทับใจเลยอ่ะ
เรียก ประชาชนว่าเจ้านาย
อืม อ้าว
ออกมาพบชาวบ้าน
ออกมาพบเจ้านาย
พร้อมกับวาทกรรมที่ว่ากันด้วยเรื่องขอรายงานเจ้านายก่อน
อืม
รายงานผลการโหวตประธานสภา
แล้วก็รายงานครบเลย
สุดยอด สุดยอด ขาดกระจุย
อืม แต่ เอฟ ซี เยอะจริงต้องยอมรับเลยนะคุณพิธาช่วงนี้
ขาดกระจุย ขาดกระจุย ขาดกระจุย
fever มากๆอ่ะ
อีกอย่างที่ ได้ใจก็คือ ต่อไปนี้ รัฐสภาต้องมีสถานที่สำหรับประชาชน
คือต้องเข้าไป
จะปล่อยให้ประชาชนมานั่งตากฝนอยู่หน้าสภาแบบนี้ไม่ได้
ห้องห้องห้องแอร์ต้องรองรับได้อืมเพราะฉะนั้นม็อบทุกกลุ่มรอบหน้าถ้าคุณพิธาเป็นนายกต้องเข้าไปนั่งในห้องแอร์ได้หมดนะ
โอ้โห
ต้องทุกกลุ่มนะ เราเชื่อว่าเขาทำให้ทุกกลุ่มแล้วอืม
เดี๋ยว เดี๋ยวพิธาพูดถึงเขาไม่ได้พูดถึงม็อบ
อืม
เขาพูดถึง
เอาเหรอ
เขาพูดถึงประชาชนที่ที่จะมาให้กำลังใจที่จะมารอฟังผลการพิจารณากฎหมายหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
อ๋อไม่ให้กำลังใจอ๋อเหรอ อ๋อจังจัดห้องให้รอมานั่งฟังในห้องแอร์จะได้รู้ว่ากฎหมายที่เขาผลักดันจะผ่านไม่ผ่าน ว่างั้นเถอะ
ถ้าเปิดสภารับม็อบนะประเดี๋ยวจะจะไม่เหลือพื้นที่ให้ประชุมนะ
ต้องทำหอประชุมใหญ่ไว้รองรับอีกสักที่ไหมอ่ะ
อ้าวอ้าวไหนๆก็ไหนๆอยู่กับพี่พิธาอีกสักนิดเถอะครับไปดูอีกหนึ่งคลิป
ยังอยู่ที่สภาใช่ไหม
ใช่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 เชิญ
เชิญค่ะ
เป็นไงบ้างโอเคกันไหมล่ะ โอเคค่ะ สภายังไม่สภายังไม่เปิดเงียบเหงาไหมหรือว่า ลุ้นอยู่นะโอเค หวังว่าครั้งนี้ถ้าเปิดมาแล้วจะไม่ไม่ดึกมากเกินไปอะไรเงี้ยพยายามให้ให้ทั้งประธานรองประธานแบบว่าทำอะไรให้มันง่ายๆเร็วๆจบกันเพราะว่าเราเข้าใจบางทีผมว่าดึกแล้วแต่ว่าพวกคุณยังเก็บโดนเก็บที่พิเศษแล้วกว่าจะได้กลับบ้านแล้วพรุ่งนี้เช้าก็ต้องกลับมาใหม่แล้วเดินทางก็ไกลแล้วระบบขนส่งมันก็แย่อะไรอย่างเงี้ยนะก็เข้าใจอยู่แต่ยังไงจะฝากกำชับเขาว่าเวลาบริหารจัดการให้มันรวดเร็วทันใจแล้วก็ดูแลสวัสดิการให้ดีด้วยนะครับ โอเคโอเคครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเขาไปประชุมกัน
สุดยอด
ใส่ใจแม่บ้านสภาจะไม่ประชุมดึกเดี๋ยวกลับบ้านดึกไม่มีรถลากลับบ้านเป็นห่วงเป็นไงล่ะ
แต่ที่โดนที่สุดก็คือจะดูแลสวัสดิการ
ใช่
แม่บ้านสภา
ชอบเลยถูกใจ
โผล่เข้ากอดเรียกท่านท่านนายก
คนที่สามสิบ
ด้วยความเคารพนะถ้ากระแสสังคมอารมณ์ของสังคมมันถูกปั่นขึ้นถึงขนาดนี้แล้วถ้าไม่ได้เป็นนายกมันจะเกิดอะไรขึ้น
ก็รักมากก็จะผิดหวังมากนะ
ผมกำลังนั่งคิด คือในเชิง จิตวิทยาการเมืองนะในเชิงรัฐศาสตร์ เวลาสังคมมันเกิดอาการจิตตก
อืม
มันห่อเหี่ยวทั้งประเทศ
ค่ะ
สุดที่รักไม่ได้ไปถึงฝั่งฝันจริงๆอ่ะ
อืม
ผมก็นึกไม่ออกนะในทางจิตวิทยาการเมืองนะมันจะเกิดอะไรขึ้นกับสังคมมันคงจะวังเวงพิลึกพิลึกเลย อ้าวโอเค